อย่าโอดครวญถ้ารับตำแหน่งกล้าอาสาเข้ามาก็ต้องพร้อมไม่มีที่จะบอกว่าศาลบอกว่ารอการลงโทษเหตุเพราะสงสารเหตุเพราะว่าเพิ่งเป็นนายกและเป็นนายกอายุน้อยที่สุดในโลกไม่มีฮะศาลไปบัญญัติขึ้นมาเองไม่ได้ ผมไปยื่นหนังสือที่กกต.กรณีของนายกนี้ใช่ไหม
ครับ
พอกลับมาเนี่ยนะครับผมก็ได้หนังสือ ออกจากปปช.ฉบับที่ 2นะครับคือฉบับแรกเนี่ยก็เป็นของ
อืม
ทางคุณนภินทร
ครับ
ตอนฉบับที่2ก็จะเป็นของคุณ จุลพันธ์ นะครับ นี่ปปช.เนี่ยก็ส่งจดหมายเหมือนที่ผมส่งไปคือส่ง EMS ที่ผมถ่ายให้ผู้สื่อข่าวดูเนี่ย
ครับ
เพื่อเห็นว่าไอ้การสื่อสาร EMS เนี่ยมันเป็นประโยชน์อย่างนี้นะครับแต่แล้วใน2กรณีนี้ ก็ ไปให้กกต.ซึ่งก่อนหน้านี้กกต.เรียกผมไปให้ถ้อยคำสำหรับ 2ท่านนี้แล้ว
ครับ ครับ
นะครับพอให้ถ้อยคำแล้วเนี่ยปปช.เพิ่งแจ้งมา ว่าขณะนี้ยังตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่ไม่ใช่ยุตินะยังตรวจสอบอยู่ แล้วก็จะแจ้งผลให้ทราบ นะฮะ แล้วก็เมื่อเห็นการตั้งรัฐมนตรี อันนี้ทั้ง3ท่านเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วยสมัยคุณเศรษฐา
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งผมร้องอยู่
ครับ
นะครับยังค้างคาอยู่ พอมีการโปรดเกล้าแต่งตั้งทั้ง3ท่านยังอยู่ ที่เดิม
ครับ
นะครับผมก็เลยนำมาถามปปช.เพิ่มอีกท่านหนึ่งคือของรัฐมนตรีช่วยสุรพงษ์
ครับ
เตียโชค นะฮะว่าเอ๊ะกรณีนี้ ยื่นไปตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยมันก็พอสมควร การตรวจสอบข้อเท็จจริงไปถึง
อืมย้อนสักนิดนึงฮะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะฟังไม่ทันว่าเรายื่นสอบในประเด็นไหนฮะ
นะครับ ทั้งสามท่านเนี่ยเป็นเรื่องการ ถือหุ้น นะครับถือหุ้นเนี่ยเกิน 5% หรือไม่ เป็นมาตรา187นะครับของคุณ จุลพันธ์กับนภินทรเนี่ยเราตรวจพบ นะครับ บริษัทแห่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ให้ถ้อยคำแล้วคณะกรรมการของกกต.ก็ได้เอาเอกสารได้คุยกัน
ครับ
นะครับก็เหลือในขั้นตอนของทั้งคุณนภินทรกับคุณจตุพันธ์เนี่ยต้องชี้แจง แล้วต้องชี้แจงสองด้านคือปปช.กับกกต.
ครับ
นะครับ แต่การถือครองหุ้นเนี่ยถ้าเกิน 5% เนี่ยมันจะผิด ทาง มาตรา187ของรัฐธรรมนูญ อาจทำให้นะอาจทำให้ ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัว นะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้ปปช.ตรวจอีกหน้าหนึ่งว่าเอ๊ะในการที่ไม่แจ้งบัญชีเนี่ย นะครับมันจะมีความผิดฐานปกปิด ข้อเท็จจริงหรือยื่นบัญชีเท็จหรือไม่
ครับ
ปปช.ก็ยังตรวจ ทีนี้มาคนที่3คือคุณสุรพงษ์ ลียโชติซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคม นะฮะ ก็ได้ร้องไปปปช. 2 ครั้ง แต่ปปช.ไม่ได้ตอบประเด็นนี้มาด้วย วันนี้ก็เลยถามไปอีกครั้งหนึ่งว่าของคุณสุรพงษ์เนี่ยตรวจสอบข้อเท็จจริงเหมือนกับของคุณนภินทรกับคุณสุรพันธ์หรือไม่ แต่ของคุณ สุรพงษ์เนี่ยมันจะมีข้อมูลเคยถูกสอบ
อือฮึ
นะครับเคยถูกสอบว่าไอ้ บริษัทที่ดำเนินการอยู่บ้านที่ใช้แสดงความยินดีตอนเป็นรัฐมนตรีช่วยเนี่ย ซึ่งอยู่ในชื่อคนอื่น
ครับ
นะครับว่าอันเนี้ย เป็นของคุณสุรพงษ์หรือไม่ถ้าเป็น ยื่นบัญชีหรือเปล่าปกปิดหรือเปล่าและจำนวนหุ้นเนี่ยเกิน5% ไหมเพื่อให้กกต.สอบ เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทั้งสามรัฐมนตรีเนี่ยก็จะอยู่ใน ก็ควร ใช้คำว่ายื่นตรวจสอบได้ แต่ของ คุณนภินทรกับคุณจุลพันธ์เนี่ย เขาถือหุ้นในบริษัทเดียวกัน
อือฮึ
นะครับอาจจะมีการยื่นบัญชีอะไรเนี่ยตกหล่นหรือว่า เอาหุ้นออกทันหรือไม่ทันเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่การไปแก้ข้อกล่าวหาของ รัฐมนตรีทั้งสองคน
ครับ
ของคุณสุรพงษ์เนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกรณีที่ มีกล่าวหาว่ารัฐมนตรีคมนาคมคนก่อนเนี่ย นะโอน ความเป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนจำกัด ซึ่งศาลเชื่อว่ายังถือครองอยู่เพราะว่ามีการไปใช้จ่ายมีการซื้อเครื่อง นะของคุณรัฐมนตรีช่วยสุรพงษ์ก็จะถูกกล่าวหาในเรื่องลักษณะนี้ซึ่งจากการเราไล่ ประวัตินะครับเคยยื่นบัญชีไว้นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับไอ้ที่เมืองกาญที่เป็นฟาร์มโคนม ในบริษัทเนี่ยเราตรวจแล้วล่ะไม่มีชื่อ มีทุน200 ล้าน แต่ยังปรากฏมีการไปแสดงความยินดีคนไปหาไปอะไรก็ยังอาศัยอยู่
ครับทีนี้ประเด็น
นี่ คือข้อเท็จจริงประกอบ
ครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือถ้า สมมุติปปช.ตรวจสอบแล้ว ผลมันออกมาว่าเป็นลบ มันจะมีผลต่อครม.อุ๊งอิ๊งหนึ่งไหมครับ
อ๋อก็มีเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาถามไปแล้วถูกไหมว่ามีเรื่องสอบอะไรบ้าง ถูกไหมฮะแล้วก็ มีคนมาเปิดเผยว่ามี11รัฐมนตรีใช่ไหมเคยมีข้อกล่าวหาเรื่องนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมก็จะตรวจสอบตามไปด้วย
ครับ อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตั้งคนที่ถูกสอบแล้วก็มีปัญหาอยู่ นะครับนายกอิงก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกับนายกเศรษฐา
อืมก็คือซ้ำรอยคุณเศรษฐาเลยถ้าผลมันออกมาเป็นลบ อืมฮึ
เพราะการตั้งคณะรัฐมนตรีเนี่ยกรมสืบสันดานเนี่ยนะถ้าแต่ละคนที่ถูกตั้งแล้วมีประเด็นพวกนี้อยู่ นะครับเราไปฝ่าฝืนจริยธรรมนายกนี้จะโดนหลายกรรมเลยล่ะ
อืม
ต้องรับผิดชอบของทุกคน เช่นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมอีกท่านหนึ่งเนี่ยโชว์บัญชีแค่ 6,000 บาทเนี่ย นะครับมีคนไปร้องแล้วเขาก็ไม่เชื่อ ใช่ไหมฮะไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยมีอยู่ รัฐมนตรีช่วยคมนาคมมีบัญชีอยู่ 6,000 กว่าบาททั้งที่เคยเป็นสสมาเป็นอะไรมีใครเชื่อไหม
อ๋อ
นั่นก็เป็นประเด็นหนึ่ง นะครับแล้วก็ที่ตั้งเข้าไปใหม่ นะครับไม่ว่าจะเป็น เครือญาติ ของ คนที่เคยเป็นแล้วก็วันนี้นายกที่บอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะเข้าข่ายตามคำวินิจฉัยของ กรณีคุณเศรษฐาก็เลย ตั้งประเด็นว่าเอ๊ะไม่ควรเข้ามาพวกนี้ก็เอาลูกมา
อืม
เอาน้องมาเอาพ่อมา
อ่าอ่า
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
แต่ไอ้การเอามาอย่างเงี้ยคนที่คุณเอามาเนี่ยไม่ได้หมายความว่า ไม่มีประเด็นให้ตรวจสอบนะถ้ามีประเด็นให้ตรวจสอบก็แสดงว่าการตรวจคุณสมบัติรัฐมนตรีของนายกเนี่ย
อ่า
นะก่อนนำชื่อจากบังคมทูลโปรดเกล้าแต่งตั้งอย่าลืมว่านายกต้องรับสนองนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ ดังนั้น กรณีนี้เนี่ยมันก็จะเกิดประเด็นตามมาทันทีเพราะประเด็นตามมาเนี่ยนอกจากคนที่ถูกร้องจะมีปัญหาในตัวคนที่ตั้งด้วย เพราะคุณเศรษฐาเนี่ยโดนในประเด็นที่ว่าไปตั้งคุณพิชิตถูกไหม
ใช่ฮะ
คุณพิชิตลาออกแล้วก็จริงแต่คุณเศรษฐาก็ยังถูกศาลวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งนายก นั้น นายกอิงอ่ะจะต้องรับผิดชอบคนอีก30กว่าคนเนี่ยที่คุณเอามาร่วมคณะรัฐมนตรี ซึ่งเรื่องพวกนี้ผมไม่เชื่อว่านายกอิงมีความรู้ความสามารถในการตรวจสอบสอบสวนหรอก เป็นไปไม่ได้ แล้วทีมที่คอยช่วยเหลือเนี่ยก็ไม่มีทางดูบัญชีได้เข้าผม อันนี้เฉพาะตัวเนี่ยผมรู้ว่าผมต้องดูอะไรร้องอะไร
อืม
วันนี้ก็เลยเสนอศาลสามท่านขึ้นไป
และอย่างที่ รัฐมนตรีครับเป็นตัวตายตัวแทนเช่นพ่อให้ลูกลูกให้พ่อมานั่งแทนอันนี้มองไปถึงประเด็นครอบงำมันไปถึงไหมฮะ
ไม่ได้ ในมาตรฐานจริยธรรมไม่มีข้อประเด็นนี้
อืม
จะมีเฉพาะกรณีที่ผมร้องที่ ตัว คุณทักษิณเนี่ยไปบอกว่าไม่ได้ครอบงำแต่ครอบครอง
อืมฮึอืมฮึ
ใช่ไหมผมก็ไม่ได้ร้องตัวนายกทักษิณนะแต่ผมร้องที่ตัวลูกที่เป็นนายก ว่าไปยินยอมให้เขามาครอบครองตำแหน่งนายกหรือไม่ อันเนี้ยมันเข้าข้อจริยธรรมข้อ8
อืม อืมฮึอืมฮึ
อันนี้ถ้าไปดูเคสของศาลฎีกาที่ลงเรื่องที่ดินสปก.ที่ดินเขาใหญ่จะเข้าใจจริยธรรมข้อ8ที่ผมร้องขอให้กกต.ไปเอาคำพิพากษา
อืม
ศาลฎีกานี้มาตรวจสอบ
ครับ แล้วอย่างเรื่องที่ไปยื่นไว้ที่กกตครับทั้งเรื่องของการลาออกกรรมการบริษัทเรื่องคุณทักษิณครอบครองครอบงำเนี่ย อันนี้กำหนดกรอบไหมฮะว่ากกตต้อง ตอบเมื่อไหร่ยังไง
ก็กกต.ก็ต้องไล่ข้อเท็จจริงตรงนั้นน่ะเพราะว่าที่ให้ไป100 กว่าแผ่นวันก่อนเนี่ยนะ ตามสำเนาที่ผมคัดมาจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็ต้องไปประมวลดูว่าเอ๊ะ มันมี ประเด็นที่ควรตรวจสอบตามที่เราตั้งข้อกล่าวหาไปหรือไม่ นะเพราะเรายืนยันว่าเอกสารเนี่ยเราคัดมาจริงใบเสร็จก็อยู่ที่ผมซองน้ำตาลก็อยู่ที่ผม นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะตามไปอีก นะครับตามไปให้กกต.ดูว่าคุณได้ตรวจได้รอบด้านไหม นะครับคุณตรวจชำนาญเหมือนเราผมเคยอยู่สตง.เนี่ยผมจะตรวจได้รอบด้านนะครับคุณได้ตรวจไปถึง
ครับ
วันนี้ คุณจดต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยคุณได้ตรวจไปถึงตรงนั้นหรือยัง ขั้นตอนการจดทะเบียนของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเจ้าหน้าที่กกต.หรือกกต.รู้เรื่องไหม เดี๋ยวจะชี้ให้ดู อีกสักอาทิตย์หนึ่งรอเขาแถลงนโยบาย
ครับ
ว่ามันมีองค์ประกอบอะไรวันนั้นไปเนี่ยชี้ให้ดูว่ามันมีประมวลกฎหมายแพ่งเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะก่อนหน้านี้เราตั้งข้อสังเกตบนข้อเท็จจริงที่ปรากฏว่าคุณอยู่ที่เดียวกันในสี่จังหวัดพร้อมกันเนี่ยได้ยังไง ใช่ไหมเสร็จแล้วผมก็มาพูดถึงขั้นตอนว่าทำไมถึงต้องลาออก คนที่แก้เรื่องนี้คือใครสมัยปี49เดือนกุมภาคือนายกทักษิณชินวัตรเป็นคนแก้แพ่งมาตรานี้กับอีกหลายมาตราเนี่ยนะครับ ต่อไปเนี่ยผมจะชี้ให้ดูว่าขั้นตอนของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเวลามีกรรมการเข้าหรือออกเนี่ยคืออะไร แล้วที่คุณทำเนี่ยมันทำไม่ถูกตรงไหน
ครับ
นะเพื่อผู้สื่อข่าวจะได้ตามไปด้วยผมไม่รีบร้อนอะไรครับค่อยๆทีละประเด็นทีละประเด็นขยายความเลย
ครับที่ ครับทีนี้มันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับวิพากษ์วิจารณ์นักร้องนะฮะว่าทำไมรีบไปร้องจัง รัฐบาลยังไม่ทันปฏิบัติหน้าที่นายกยังไม่ทันปฏิบัติหน้าที่ก็ร้องแล้วตอนนี้ก็ร้องไป9เรื่องแล้ว อย่างคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ออกมาพูดนะฮะว่าสงสารนายกบ้างอย่าฟ้องเยอะ เป็นนายกที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วก็จะตั้งใจทำงานอย่าเพิ่งร้องเยอะ <laughs> มองยังไงครับประเด็นนี้เขาวิพากษ์วิจารณ์มา
ความเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ มันมีสองตอนนะในรัฐธรรมนูญชุดนี้ ตั้งแต่วันที่คุณถูกเสนอชื่อโดยพรรคเพื่อไทยคุณเสนอ3ชื่อถูกไหม
ครับ
เศรษฐา นะชัยเกษมแพทองธาร วันนั้นคุณเซ็นใบ สมัครเข้าเป็นผู้มีบัญชีรายชื่อคุณรับรองว่าคุณต้องมีลักษณะอะไรอะไรตามมาตรา 92คุณเซ็นรับรอง นั่นก็ตรวจสอบได้แล้วนะณวันนั้น นะครับพอวันที่เข้ามารับตำแหน่งหลังจากที่คุณตัดสมัครแล้วคุณก็หาเสียงสัญญาอะไรเยอะแยะ แล้วก็มาถึง วันที่ได้เป็นนายกหลังจากเลือกตั้งไปแล้วปีกว่า ใช่ไหมฮะ ตอนแรกก็เสียเวลาคุณพิธาไปแล้วก็มาได้คุณเศรษฐาพอคุณเศรษฐาพ้นไปอยู่เกือบปีนะครับก็มาได้เป็น
ครับ
นายกอิง ถามว่าตลอดระยะเวลาที่คุณอยู่ใน บัญชีรายชื่ออยู่ใน หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยจนมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย มันมีเวลาที่ควรจะตรวจสอบก่อนหน้านี้ ผมว่ามาตรวจตอนนี้ก็ยังไม่คิดว่าเร็วเกินไป นะครับแล้วก็มันมีเหตุต้องตรวจแล้วนะครับ
แต่คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าสงสารหน่อย
ไม่มีฮะ ครั้งหนึ่งเนี่ยผมจะบอกให้ กรณีของนายกสมัครที่ผมร้องนายกสมัครพูดออกทีวีเลย
ครับ
ถ้าผิดก็ช่วยตักเตือนหน่อย เพราะมันไม่มีข้อกฎหมาย รัฐธรรมนูญเขียนว่าถ้าเป็นลูกจ้างพ้นจากตำแหน่ง ถ้านายกอิงเป็นกรรมการแล้วลาออกไม่ทันแล้วเอกสารเชื่อว่าทำขึ้นภายหลังเนี่ยถ้าตรวจสอบว่าเป็นเช่นนั้นนะครับ ไม่มีที่จะบอกว่าศาลบอกว่ารอการลงโทษเหตุเพราะสงสารเหตุเพราะว่าเพิ่งเป็นนายกและเป็นนายกอายุน้อยที่สุดในโลกไม่มีฮะศาลไปบัญญัติขึ้นมาเองไม่ได้ นะครับถ้ากล้ารับตำแหน่งอยากเข้ามีตำแหน่ง ก็ต้องยอมรับการปฏิบัติหน้าที่แล้วต้องนำวิสัยทัศน์ที่จะแถลงเข้าไปบริหารราชการแผ่นดินจะไปรับฟังเหมือนกับว่าเป็นนอมินีของใครจนเขาตั้งฉายาครม.สืบสันดานเนี่ยนะครับดังนั้นต้องมีความรู้ความสามารถจริงๆอำนาจบริหารราชการแผ่นดินเป็นอำนาจมหาชนที่สำหรับคนไทยทุกคนไม่ใช่สำหรับพรรคที่ไปร่วม หัวกันใช่ไหมรวมไม้รวมมือกันเนี่ยยกให้คุณเป็น นะแต่ว่าเราเนี่ยต้อง อยู่ภายใต้การบริหารของคุณคุณทำ ชาติบ้านเมืองได้ดีเราก็ได้ประโยชน์กันทุกคนแต่การทำได้ดีเนี่ยถ้าคุณทำผิดมันก็จะต้องถูกร้องถูกตรวจอย่างนี้แหละ อย่าโอดครวญ กล้ารับตำแหน่งกล้าอาสาเข้ามาก็ต้องพร้อมคุณควรจะเตรียมพร้อมก่อนหน้านี้คือนายกอิงถ้าทำเหมือนนายกเศรษฐาตั้งแต่แรกไม่น่าจะมีปัญหาเลย นายกเศรษฐาเนี่ยเขาโอนหุ้นแสนสิริให้ลูกสาวทันทีจำได้ไหม ในพอสมัครบัญชีนายกเขาโอนหมดเลย
ครับ
ลาออกด้วยนะครับ แล้วคุณอิงเนี่ยนายกเนี่ยทำไมเพิ่งมาทำวันที่15นี่ ก่อนโหวตวันที่16เนี่ย อันเนี้ยมันวันเดียวเนี่ยมันเป็นข้อสังเกตแล้วแล้วมีตั้งที่บริษัทอยู่ 4จังหวัดเนี่ยไม่มีนักตรวจสอบมืออาชีพอย่างคนไหนเนี่ยก็ไม่สังเกต เรื่องพวกนี้ไม่รอดตาผมอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นการตรวจสอบเนี่ยมันมีเหตุตั้งแต่วันที่คุณยื่นแล้ว นะผมจะไปนั่งรอว่าเอ้ยเดี๋ยวรออีกปีหนึ่งแต่ว่าอะไรผมวิ่งไปขออะไรกับคุณเหรอ
อืม
เห็นไหมฮะไม่ใช่ ผมไม่มีเลยออกมาบอกว่าเอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ไปเจรจาก่อนว่าพอไม่ได้ผมนึกมาไล่ตรวจ ผมตรวจผมร้องแล้วถึงมาบอกแต่วันนี้เริ่มรู้ตัวแล้วใช่ไหมแค่9เรื่องใช่ไหมเริ่มรู้สึกแล้ว มีอีกมากกว่านี้ฮะ นะครับรัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยผมว่า30 กว่าท่านเนี่ยถ้าแต่ละคนที่ตั้งข้อเท็จจริงของแต่ละคนก็คนละเรื่อง ก็ร้องเฉพาะแค่รัฐมนตรีที่คุณตั้งเนี่ยนะก็30 กว่าเรื่อง
หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนทีมข่าว Easy News EasyYukhon สามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนสุดยอดของเราได้เลยนะครับที่เห็นรู้จักไหมฮะคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำเนื้อวัวนะครับน้ำหนัก360 กรัมบวกๆราคา199 บาทเท่านั้นนะครับของแท้แน่นอนส่งตรงมาจากทางภาคอีสานนะครับเป็นหม่ำนะฮะคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปตากเพิ่มเติมจะเอาไปจีเอาไปทอดเอาไปเวฟเอาไปนึ่งโหมันทำได้หมดเลยนะครับเป็นหม่ำนะสูตรอีสานอร่อยแท้แน่นอนนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับ ดูสภาพของเนื้อหม่ำนะครับ360 กรัมบวกๆนะครับ199 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมรับประกันของดีมีคุณภาพสนับสนุนสื่อแบบเราแล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้านทำมาหากินกับชาวบ้านช่วยอุดหนุนสินค้าจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำนะฮะกินเป็นไหมฮะ หม่ำดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยหนักมากอร่อยมากนะครับใครกินเป็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะหม่ำทีนี้มาต่อกันที่ไส้อั่ว อันนี้ขายมา 3-4 ปีแล้วนะครับทีเด็ดของแท้แน่นอนนะครับมี2แบบนะครับเผ็ดกับไม่เผ็ดราคา220 บาทน้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับมีสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับที่กินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับไส้อั่วในอย่างดีนะครับ ดูนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับสุกแล้วนะครับพอคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปจีจะเอาไปทอดก็ได้นะจะเอาไปเวฟก็ได้นะครับเอาไปอุ่นซ้ำอ่ะนะแล้วกินได้เลยเราเลือกไส้อั่วที่ไส้ขนาดกำลังพอดีนะฮะนะไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้มันเป็นรสนิยมการทานนะบอกว่าไส้มันต้องไม่ใหญ่มันตั้งแบบว่าพอดีคำนะเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสูตรนี้นะครับอยู่มาผมว่าหลายสิบปีแล้วแหละนะหลายสิบปีทำมาจากรุ่นของคุณแม่เลยนะครับนะคุณแม่ของเพื่อนนะเนี่ยครับชุดละ220 บาทมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบเผ็ดๆหน่อยก็เลือกเผ็ดถ้าไม่กินเผ็ดเลยนะครับนะก็บอกว่าไม่เอาเผ็ดนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน่าทานมากคือที่เห็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้คือมันใส่ช่องฟรีซมานะใส่ช่องฟรีซมานะครับมาต่อกันที่โอ้โหอันนี้สุดยอดละนะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือออกมาจากตู้เย็นนะครับช่องฟรีซแหนมยุคนครับ ชุดละ150 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามา1ชุดเนี่ยจะมีถึง10ชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเป็นแหนมถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยบ้านผมก็เรียกว่าจีนส้มเป็นจีนส้มเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆเข้าใจว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีแหนมทรงคุณภาพเหมือนกับที่คุณผู้ชมเห็นตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดสดทั่วไปเรากำลังพัฒนานะครับเพราะมันประสบความสำเร็จนะไปไหนมาไหนคนก็ทักผมยุคนมีแหนมหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแหนมยุคนเป็นแหนมหมูนะครับมีเนื้อหมูอย่างดีนะครับหนังหมูอย่างดีแล้วก็พริกขี้หนูสวนจากภาคเหนือเลยครับพริกขี้หนู2เม็ดใส่เข้าไปในแต่ละชิ้นนะครับรับประกันนะครับว่าอร่อยหมดจดงดงามคุณภาพเยี่ยมนะขายต่อเนื่องมา 3-4 ปีนะครับตอนนี้กำลังจะยกระดับสินค้าให้มันมีมาตรฐานนะเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วทั้งประเทศสามารถหาซื้อได้ตามตลาดร้านค้าต่างๆนะครับแหนมยุคนนะครับอร่อยแท้แน่นอนหลายคนเนี่ยเป็น FC สั่งเข้ามาเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อต่อเนื่องเพราะติดใจรสชาติกินมาหลายปีแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้ลิงก์ไลน์ครับ150 บาทและที่สำคัญของเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมได้สนับสนุนชุมชนได้สนับสนุนชาวบ้านได้สนับสนุนสื่อแบบผมเนี่ยนะผมก็ขายของบางครั้งก็หลายๆชิ้นก็แค่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่มันจะได้มีทีมข่าว จะได้มีนักข่าวออกไปทำข่าวไงนะเพราะต้องจ้างเขาจ่ายเงินเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันโอ้โหเยอะแยะตะแปะไก่ภาษีอะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหารายได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคง บ้านเขารวยผมว่านะไม่เคยทำมาหากินอะไรนะครับก็จะมาต่อว่าต่อขานนะครับนี่ผมทำมาหากินสุดจริตสุดแล้วนะครับสีเทาไม่มีนะครับไม่มียุ่งเกี่ยวทั้งนั้นนะครับทำมาหากินแบบนี้แหละอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่มันก็ภูมิใจบาท2บาทเพราะนั้นเนี่ย คือเป็นองค์กรข่าวไง EasyYukhon Easy News เนี่ยมีทีมงานโหเป็น10กว่าคนนะครับนะนี่ขนาดฟันฝ่านะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีหรอกครับนักข่าวไม่มีทีมข่าวไม่มีทีมตัดต่อไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นนักข่าวไปอ่านข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเราเลือกแล้วไง ว่าเราจะมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเราก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรนะหาเงินเข้าองค์กรนี่ฮะเงินนักการเมืองอะไรผมก็ไม่รับนะครับนะผมก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่าลืมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูอันนี้หม่ำโอ้โหสวยงามมากหม่ำจากอีสานเลยนะฮะจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนัก360กรัมบวกๆนะครับเลือกอันอย่างดีมาเลยนะ360กรัมบวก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 ไปเลยผมบอกทีมงานไว้นะครับ199 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ